นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับเพื่อนๆแอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elastic Shop นะครับตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Samkok Tactic M นะครับวันนี้จะมา war ระหว่าง Society นะครับกับ Emperor นะครับเป็นกิวอันดับ 2 กับอันดับ 1 ตีกันนะครับ วิธีเก็บหินนะครับให้เพื่อนๆมาตรงกลางหินก่อนเลยเห็นปะถ้าเพื่อนๆกดคลิกหนึ่งเนี่ยมันจะได้หินฟ้าให้เพื่อนๆกดคลิกที่ 2 อันนี้คือเทคนิคนะ เห็นป่ะมันจะกลายเป็นหินม่วงถ้าให้เพื่อนกดอีกคลิกหนึ่งจะกลายเป็นหินเหลืองครับเจ้าหินเหลืองเนี่ยไปส่งจะได้80แต้มถ้าเกิดเพื่อนๆหินฟ้าขั้นแรกไปส่งได้แค่20แต้มนะ คือบางคนไม่รู้เทคนิคนี้เยอะครับทีนี้พอเวลาไปขนหินนะคะแนนมันจะต่างกันเยอะมากครับ เห็นคนข้างหน้าหมีไหมเห็นไหมที่หินฟ้าที่ให้ไปส่งได้แค่20แต้มนะครับ และนี่คือของรางวัลถ้าเกิดเราครบ200ก็จะได้ตำลึงไป200ฟรีกับของด้วยนะครับวิธีการเล่นเดี๋ยวหมีจะสรุปให้คร่าวๆเลยก็คือ ให้คุยกับคนในกิลด์อย่างคนพลังน้อยอย่างเงี้ยก็ไปเก็บหินครับเนี่ยอย่างหมีพลังไม่เยอะมากหมีก็มาเก็บหินส่วนคนพลังเยอะเนี่ยก็ให้เขาไปท้าดวลไปอย่างคุณเซฟิรอสเนี่ยเก่งสุดในกิลด์แล้ว เขาก็ไปปล่อยให้เขาท้าดวลไปเวลาชนะจะได้ 2,000 แต้มถ้าแพ้จะ 1,000 เพราะฉะนั้นแล้วคนที่จะไปประลอง 1-1 ควรจะเป็นคนที่เก่งครับ พลังเยอะอ่ะเอาเป็นว่าลงไปแล้วไม่แพ้ส่วนคนที่ พลังไม่เยอะก็ควรมาเก็บหินพยายามเก็บ3 step แบบที่หมีบอกครับเพราะว่าเราส่ง80แต้มได้โอกาสชนะก็เยอะกว่าเห็นไหมตอนนี้ทาง Society เนี่ย ไป 1,880 แล้วเห็นไหมอีกฝั่งหนึ่ง Emperor 675 แต่คืออันนี้คือฝั่งของหมีเนี่ยคนตัดหินเขาดีครับคือมันต้องคุยกันคนในกิวอ่ะคนไหนพลังเยอะก็ไปตัดคนเก็บหินอีกฝั่งหนึ่งประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ทาง Emperor เขายังไม่ได้ส่งคนมาตัดทีมเราเลย ก็เลยเป็นฝั่งเราที่ไปตัดคนอีกฝั่งหนึ่งก็เลยทำให้คะแนนเราพุ่งพลาดเลยนะครับ อันนี้ในส่วนการประลองนะครับก็เนี่ยให้ดูเห็นบ้างตอนนี้คุณเซฟิรอสเขาก็จะลงอยู่คุณเซฟิรอสก็เก่งสุดในกิลด์นะ ก็ถ้าเกิดชนะเนี่ยได้ 2,000 ถ้าเกิดแพ้ก็เสีย 1,000 นะครับคะแนนตรงนี้มันจะไปคิดรวมกับคะแนนของกิลด์นะ ก็อย่างที่บอกครับเรื่องเอาง่ายๆนะมีอยู่3ข้อกิลด์อยากชนะไปตัดเอา ทำทีมเลยไปตัดคนที่กำลังแบกหินของอีกฝ่ายหนึ่ง 1 2 เอาคนที่ไปประลองและชนะแน่นอนเพราะว่าถ้าเราชนะได้ 2,000 แต้มคะแนนมันก็ยิ่งพุ่งใช่ไหมครับถ้าเกิดแพ้ก็เสีย 1,000 มันก็ไม่ดีถูกไหมใครจะไปลงมั่วๆก็ไม่มันก็ไม่ดีครับมันคือกลยุทธ์นะ อย่างที่3ก็คือการเก็บหินครับพยายามเก็บขั้น3เนี่ยไปส่งอย่างหินทองเนี้ยไปส่งเรื่อยๆมันได้80แต้มนะโอกาสชนะเราจะเยอะกว่าเนี่ยเพื่อนเห็นไหมตอนนี้ทางกิลของหมีโอ้คะแนนพุ่งไป 4,420 <laughs> อันนี้นักขุดแร่ตำนานนะหลายคน <laughs> นักขุดแร่ในตำนานนะ ทางเอเพอร์เลอร์รู้สึกจะขุดหิน ไม่ช่ำนะครับเนี่ยอาจจะพลาดนิดนึงนะ ไม่หรอกเนี่ยเห็นไหมตอนที่ทางเอเพอร์เลอร์เขาส่งคนมาเริ่มตัดหินแล้วแต่ว่าด้วยจำนวนโอ้โหมนุษย์เหมืองครับวิ่งกันเป็น10จะตัดไม่ทันนะเพราะอย่าลืมว่าต่อให้เป็นสุลต่านเกมนี้จำนวนคนเยอะกว่าได้เปรียบครับต่อให้เป็นสุลต่านมันตีได้เรือคนไงเห็นไหมตัดฉากต่อสู้คนอื่นก็รีบวิ่งหนีกันไปก็ได้คนหนึ่งถึงจะวิ่งตามมาอย่างมากก็ได้แค่2คนนะครับหินไงก็ส่งทันถูกไหม เพราะฉะนั้นมีรู้สึกว่าเกมนี้จำนวนคนสำคัญมากครับสำคัญมากเลยนะต่อให้พลังเยอะแต่ถ้าไล่ตีไม่ทันก็เท่านั้นใช่ไหมมีคิดว่าคนพลังเยอะอ่ะควรจะไปท้าประลองครับเพราะว่าชนะแน่นอนถูกไหม คือส่งคนที่พลังเยอะลงไปเนี่ยแน่นอนว่าได้ 2,000 แต้มก็สบายใจเลยถูกไหม แต่ถ้าแพ้ก็หัก1,000 แต้มนะเพื่อนๆก็คิดดูให้ดีนะครับ พอเพื่อนๆครบ200คะแนนเพื่อนๆก็อย่าลืมกดของสมบัติด้วยนะครับจะได้ของด้วยนะคืออันเนี้ยหมีวอลมาหลายเคสแล้วหมีเห็นว่าบางกิวยังเก็บหินแร่ไม่เป็นนะเก็บไม่เป็นก็อย่างเช่นแบบ การ stack อะทั้งหมดได้ทั้งหมดเนี่ย3หินอันนี้หมีอยากจะตีกับเขาบ้างเลยแบบขอโซนหน่อยละกัน เราไม่สามารถเข้า safe zone ได้เราต้องรอเขาข้างนอกครับพอเขาเก็บหินวิ่งออกมาเราจะดักตีได้คือเขาจะรีบวิ่งเลยกด buff กดอะไรเราพยายามกดคลิกชื่อให้ทันนะครับพวก แล้วมันจะมี buff ตัวเล็กอ่ะกดโดนยากนิดนึงนะพยายามมือรัวๆคือเทคนิคหมีเวลาคลิกให้คลิกรัวๆเลยครับเดี๋ยวมันก็โดนนะคลิกทีเดียวไม่โดนก็รัวเลยละกัน โอ้ยขอสักคนหนึ่งดิแม่งวิ่งกันเร็วมากกดมือถือไม่ทันเลยนะ แม่ง4 คูณ 100เลยนี่หว่าไม่เป็นไรครับในเมื่อถ้าเกิดสมมติเราวิ่งตีใครไม่ได้ก็มาทำหน้าที่ของเราครับอย่าลืมนะหัวหน้ากิลเขาสั่งให้เราทำหน้าที่อะไรเราก็ควรทำนะขอสักทีดักทันฮะหมาน้อยมาเลยหมาน้อยเดี๋ยวเจอหมีน้อยหน่อยเอาไม่ใช่แล้วนะ บุกครับถ้าสมมุติเวลาเราตัดเขาเนี่ยสมมุติเขาหยิบแร่ขั้น3มาใช่ไหมเราไปฆ่าเขาได้เนี่ย หินจะหายไปเลยครับทำให้ตัดคะแนนเขาได้เยอะนะประมาณนี้นะ โอ้โหเจอจูล่งครับโอ้โหจูล่งอันนี้หอกทองครับบวก3 skill บวก3 3% เรียบร้อยครับน้องหมาน้อยเสร็จหมีแน่นอนอย่างนี้ขุนพลตายกันหมดนะ เจอ combo 3ก๊กเข้าไปเป็นไงล่ะ3พี่น้องโอ้โห เห็นไหมเราก็จะได้คะแนนด้วยคือ80ด้วยฝั่งเขาก็จะเสียแลกฟรีๆเลยนะครับ เรียกว่าเป็นการตัดแต้มนะครับเรียกว่าเป็นการตัดแต้มนะ อ่ะหมีไม่ซนละหมีก็จะไปขุดหินตามหน้าที่ของหมีเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปเกี่ยงกันนะ ใครพลังเยอะก็ไปกันคนไปประลอง ส่วนใครที่พลังไม่เยอะมากก็มาขุดหินครับหมีคิดว่าทุกตำแหน่งมีประโยชน์หมด อย่างคนขุดหินเนี่ยส่งที80 แต้ม 80 แต้มส่งเรื่อยๆคะแนนพุ่งมากนะคะแนนแบบพุ่งพล่านมาก อ่ะตอนนี้คะแนนของ Society ไปถึง 14,800 แล้วนะครับ ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่ง Emperor 4,900 ต่างกัน 3 เท่า อ่ะอันนี้ระวังนะครับ ในขณะที่ว่าเพื่อนๆกำลังจะแบกหินกลับเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเขาก็เข้ามาตัดเห็นไหมเนี่ยเขาจะมาเล่นหมีเลยโดยตรงเลยไม่ได้เลยนะ Luckybear โดนแล้ว Luckybear โดนแล้วโอ้โหกว่าจะขุดหินขั้น3ได้นานนะทำไมนายมาทำกับเราแบบนี้ฮือ เราไม่ยอมเราเข้ามาเลย โอ้สูสีครับสูสีครับ แต่อันนี้หมีหอกจูล่งขั้น3แล้วไงบวก skill 33เดี๋ยวดูนะซัด ไปยังไปยังไปยัง โดนไปก่อนเลยครับหายไปครึ่งหลอดแล้วตอนนี้เอาดิเอาล้วงตัวหลังนะครับโอ้โหจูล่งกระโดดสับหัวครับปึ้งหายไป 20% ตอนนี้หายไป3โอ้เขาถึกมากเลยว่ะ แก๊งวุยมันถึกเหรอแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่นะกดโอ้โหกระโดดชิ่งสับหัวเข้าไปหนึ่งที่ไม่แตกครับตอนนี้นี่เนี่ยตายครับตอนนี้จูล่งทำไม่ตายกระโดดเข้ามาสับปึ้งปึ้งปึ้งตอนนี้หายไปครึ่งหลอดแล้วครับโอ้โห บอกแล้วหอก skill บวก skill มามันแรงเนาะ คนอูกระโดดพุ่งไปสับฟับฟับฟับ เอาล่ะจูล่ง cooldown มาแล้วพุ่งไปเลยพับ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 นี่หายครับหาย2แล้วตอนนี้จูล่งรีไหมรี skill อีกทีเอายังไม่ดีนะกดอูสับไปคนเดียวปากปาก150,000 200,000 300,000ปึ้ง5ดอกเข้าไปล่วงครับไปสวรรค์กันเลยทีเดียว เรียบร้อย คือบางทีถ้าเกิดเขามาตัดแต้มเราก็ต้องดูด้วยนะว่าเราไปตัดเขาแล้วเราชนะเขาด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดเรารู้ว่าคนนี้เราสู้ไม่ได้ก็อย่าไปตัดเพราะว่ามันจะไปหักคะแนนกับ ทางกิวนะครับมันจะไม่ดีนะ ส่ง80แต้มครับผม แต่ว่ามันจะมีข้อแม้หนึ่งก็คือว่าบางทีเราขนหินบางทีเราไปเจอคนที่เก่งกว่าก็ร่วงนะครับอันนี้เดี๋ยวหมีจะให้เห็นว่าเจอคนที่เก่งกว่าร่วงเป็นยังไงนะ เพราะหน้าที่อีกเทคนิคหนึ่งอีกเทคนิคก็คือว่าเวลาเราขนหินเสร็จแล้วให้เราออกซ้ายครับบางทีเราอย่าไปวิ่งตรงมากเห็นไหมเขาจะยืนรอคุณเบคนี่หมีสู้ไม่ได้หมีลองสู้หลายรอบสู้ไม่ได้นะ นี่หมีก็จะเดินกลับครับโอ้โหหินทองแบบล่อหน้าล่อใจมากนะ Luckybear ไปไหน เห็นปะเนี่ยคุณเซนเขาวิ่งอ้อมมาล่อหมีเลยเห็นไหม เอ้ยคุณเลนนี่พลังสู้เยอะสุดของกิลเอ็มเพลเลอร์นะสู้ไม่ได้นะ อย่าทำมีเลยโอ้โหอาจจะขุดแร่เลเวล3มาได้เข้ามาเลยกูสู้ตายแล้ว โอ้มาถึงกูหายทหารกูหายไปจะ 30% แล้วสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับดูเตียวหุยก็รู้แล้วเนี่ยเตียวหุยหายไปครึ่งเขายังไม่ลดเลยสักขีดนะโอ้โหเตียวหุยโดนลุมโอ้โหหายไป80ตอนนี้จูล่งเอาไงจูล่งเสียงสารหน่อยเสียงสารไม่ทันแล้วตอนนี้เตียวหุยพุ่งไม่ได้ เตียวฮองตงกูไปก่อนเลยนะไปหวันเลยนะเรียบร้อยเลยจบ วงเขาแรงมากเขาที่หนึ่งของกิวอะ ไม่ไหวก็ต้องยอมไปนะครับประมาณนี้นะก็อย่างที่บอกครับเวลาเราเก็บหินเวลาเราวิ่งมาก็ เวลาเราวิ่งกลับมาก็ดูให้ดีนะครับดูให้ดีหมายถึงอาจจะมีคนรอบดักอยู่อย่างคุณเลนอย่างเงี้ยมีเห็นคุณเลนเขาไม่ดักกลางนะเขาไปแอบดัก พอคะแนนครบ 50,000 แต้มก็ใครครบก่อน 50,000 ก็จะเป็นฝ่ายชนะไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับสงครามกิวนะอันนี้มีรีวิวให้มีได้อยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย ที่13นะโอ้ใช้ได้มนุษย์ขนหินนะใช้ได้ใช้ได้ ก็อันนี้ครับสำหรับเทคนิคการเล่น Guild War นะเอาง่ายๆแบ่งเป็น3อย่างอย่างที่มีบอกคือการขนหินให้เป็น1 2การดักหิน3การประลองแค่นี้เองถ้าเพื่อนๆทำ3จุดนี้ได้ก็แทบชนะอันนี้คือของรางวัลพูดถึงระบบประมูลนะครับว่าเขาเล่นยังไงนะครับก็คือว่าเพื่อนๆหลัง war เนี่ย หลัง war คือวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับหลังจากเพื่อนๆ war เสร็จเนี่ยมันจะมีระบบประมูลซึ่งระบบประมูลเนี่ยมันจะมาอยู่เวลาที่ สองทุ่มสามสิบห้า เห็นไหมก็คือ war เสร็จก็คือ2ทุ่มเอ้ย สองทุ่มครึ่งก็มาดูของประมูลเลยครับอันนี้มีคอยแนะนำนะถ้าเกิดจะประมูลจริงเอาเตียวหุยครับ หรือว่าเพื่อนๆบางคนที่ปั้นเตียวซีกับ6นะก็เอาเตียวซีก็ได้หรือว่าจะเอาตัวละครที่ตามก๊กที่เพื่อนๆขาดเพื่อนๆก็เลือกเอาดีกว่าไปเปิดเองนะ 9,600 อ่ะ บางตัวมันออกยากอย่างเตียวหุยมาดึง 9,600 หมีก็ว่ายังว่าคุ้มนะครับแล้วก็โดยส่วนของที่เขาชอบดึงกันจะเป็นในส่วนของทองครับกับไอ้พวก ยาปลุกพลัง 1,500 ตรงเนี้ย ที่เขาชอบดึงกันนะ เนี่ยครับนี่ยาปลุกพลังเนี่ยมันชื่อยาอะไรนะป้ายศูนย์กลางเนี่ยควรจะดึงกันเยอะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปซื้อป้ายเองเนี่ยมา 3,000 มันแพงนะเขาจะดึงตรงนี้ 1,500 ทองนะครับ ที่เขาดึงกันนะ ต่อไปก็คืออย่างที่2ที่เขาดึงกันบ่อยนะครับก็คืออะไร ไม่ใช่อันนี้ครับวันนึง ก็คือตาขุนนางครับเห็นไหมเนี่ยตาขุนนางนี่เพราะว่ามันต้องใช้ป้ายเปิดนะครับบวกพลังต่อสู้เยอะแล้วก็ ปลดค่าพลังกายเราบวก60ด้วยนะครับค่อนข้างสำคัญนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือของทองครับของทองเนี่ยอันนี้มีบอกจริงว่าถ้าเกิดเราขาดชิ้นไหนเนี่ยเราดึงไปก่อนเลยครับแต่เพื่อนๆพยายามดึงของทองที่เราสามารถดึงเราเอาไปใช้งานจริงได้นะ ของทองก็คือให้เราพยายามดึงอ่ะของที่ดีอ่ะเนี่ย อะไรก็ได้อ่ะที่มันตรงกับตัวสายเราอ่ะเนี่ยให้เราใส่ทั้งหมด5ใส่หมด4ชิ้น5ตัวละครเห็นไหม ใส่ครบก่อนเลยครับชิ้นหนึ่งก็บวกพลังต่อสู้ 2,000 อันนี้มันไม่ต้องเสี่ยงไงก็ซื้อใส่เสร็จแล้วเราก็ไปซื้อของซ้ำแล้วอัพดาวครับ เอา3ดาว4ชิ้น5ตัวละครก่อนแค่นั้นเองแหละหลักๆแล้วมันจะมีเวลาประมูลบอกนะครับแต่อันนี้มีประมูลจบแล้วเห็นไหมพอเนี่ยตรงสถานะสถานะถ้ามันบอกว่าสิ้นสุดการประมูลเมื่อไหร่ก็คือคนที่ประมูลของเนี่ยทั้งหมดตรงเนี้ย เป็นคนในกิลด์เราเนี่ยที่ประมูลหมดเนี่ยมันจะแบ่งปันสัดส่วนกันครับแล้วเราก็จะสามารถรับส่วนแบ่งได้ถ้าเกิดสมมติคนในกิลด์เราเป็นสุลต่านซื้อของเยอะเราก็สบายไปด้วยประมาณนี้นะเพราะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา หากิลด์ที่เขา active แล้วกันเอาละโอกาสสุดท้ายของหมีกวนโอมาแล้ว4ตัวปลาเลยละกันโหสิ่งแม่งไม่ขยับขยื่นเลยขอตัวกวนอูสุดท้ายไม่ได้หรอ3 ทุ่มแล้วนะตัวเธอ กวนอูหน่อยแล้วกวนโอ้โหไม่มีเลยครับ เฮ้ยจังหวะนี้มันต้อง ตอนนี้ต้องหวังให้ขึ้นคำว่าขุนพลเทพก่อนจะลุ้นกวนอูอ่ะ โอ้โหไม่มีแล้วว่ะตายห่าแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแฟนสวยไม่สวยเลยขอกวนอูหน่อยตัวนึงแล้ว เจ๊งครับ จบสิ้น อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบประมูลนะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทราบนะครับเอ้ยเดี๋ยวมี up level นี่หว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะเผื่อจะได้ ไอ้นี่ น่าจะ up แล้วมั้งเนี่ยเอา up แล้วครับ49เอ้ยโอ้มันต้อง50อ่ะ50มันถึงจะได้นะแต้มไอ้นั่นอะอะไรนะ ตำลึงนะเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับทั้งวันนี้มาบอกเรื่องระบบวอนะแล้วก็ระบบเรื่องประมูลด้วยนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมันมีจดหมายให้เฮ้ยได้อีก200ไม่พออยู่ดีค่ะ34โอ้โหเอ้ยทำไงดีครับเนี่ย ไปเปิดนี่ต่อ จบเลยไม่รู้จะทำไงแล้ว เศร้า <laughs> ไม่รู้จะเปิดหากวนอูยังไงแล้วตอนนี้19คือตอนนี้มันไม่มีเพชรอะไรให้แล้วเหรอเนี่ยสุดท้ายละ ท้ายสุด <laughs> แล้วเจอกันนะครับ ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะนี่คือราคาในมือถือนะครับก็จะมีตั้ง69แต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมี40 บาทด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับมันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับคือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมดและถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด6คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ6ใช่ไหมครับ 1,000 บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน 1,000 บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ6แทนคุณเอกเคแซนะครับซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด7เกมและอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับแล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลยเพราะฉะนั้นเกิดใครอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ